ก่อนอื่นเลยหากคุณต้องการรับชมวิดีโอสุดยอดแบบนี้อีกมากมาย อย่าลืมกดไลค์แชร์และติดตามช่องของเราด้วยนะครับ เอาเรามาดูกันกับสุดยอดกระบะระดับตำนานรุ่นใหม่ล่าสุด Toyota Hilux 2026 กระบะที่แข็งแกร่งฉลาดขึ้นและพร้อมลุยมากกว่าที่เคย Toyota Hilux เป็นชื่อที่ทุกคนรู้จักในโลกของรถกระบะ และรุ่นปี 2026 นี้ได้ยกระดับขึ้นไปอีกขั้นตั้งแต่แรกเห็น ด้วยดีไซน์ภายนอกที่ดูดุดันและบึกบึนกว่าเดิมกระจังหน้าใหม่ทรงหกเหลี่ยมขนาดใหญ่ ไฟหน้า LED แมทริกที่เฉียบคมและกันชนหน้าที่ดูพร้อมบุกทุกเส้นทาง เส้นสายตัวถังด้านข้างถูกออกแบบให้ดูมีพลังมากขึ้น พร้อมล้ออัลลอยขนาด 18 นิ้วที่เพิ่มความหรูหราไม่แพ้ใครไม่ว่าคุณจะขับในเมืองหรือไปลุยป่าภูเขา Hilux คันนี้พร้อมไปกับคุณทุกที่ ภายใต้ฝากระโปรงโตโยต้าติดตั้งเครื่องยนต์ให้เลือกหลายแบบ โดยพระเอกของรุ่นนี้คือเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ 2.8 ลิตร ให้กำลังสูงสุดประมาณ 204 แรงม้าและแรงบิด 500 นิวตันเมตร มาพร้อมเกียร์ธรรมดาหรืออัตโนมัติ 6 สปีดส่งกำลังได้อย่างนุ่มนวลแต่ทรงพลัง มีข่าวลือด้วยว่ารุ่นไฮบริดอาจตามมาซึ่งจะผสานแรงบิดไฟฟ้าเข้ากับดีเซล เพื่อประสิทธิภาพที่ดียิ่งขึ้น ถือเป็นก้าวสำคัญของตระกูล Hilux เลยทีเดียว ในด้านสมรรถนะการขับขี่แบบออฟโรด Hilux ยังคงความโดดเด่นไม่แพ้ใครด้วยระบบขับเคลื่อน 4 ล้อแบบ part-time diff lock หลัง และช่วงล่างที่ปรับปรุงใหม่ทำให้สามารถลุยได้ทุกสภาพถนน ไม่ว่าจะเป็นโคลนหินหรือแม้แต่ทางน้ำลึกส่วนบนถนนทางเรียบ Hilux 2026 ให้ความรู้สึกที่เงียบและนุ่มนวลขึ้นมากกว่ารุ่นก่อนๆ ในเรื่องของความประหยัดน้ำมันรุ่นดีเซลทำได้ประมาณ 12-13 กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งถือว่าดีมากสำหรับรถกระบะขนาดใหญ่แบบนี้ ภายในห้องโดยสาร Hilux 2026 จะทำให้คุณประหลาดใจเพราะหรูหราและสะดวกสบายยิ่งกว่าที่คิด วัสดุภายในเป็นแบบ soft touch หน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ 10 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto มาพร้อมหน้าปัดดิจิทัล แท่นชาร์จไร้สาย และเบาะที่นั่งที่ออกแบบให้นั่งสบายแม้ขับทางไกล รุ่นสูงสุดมาพร้อมเบาะหนัง ระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบ 2 โซน และกล้องรอบคัน 360 องศาเพิ่มความสะดวกในการขับขี่ สำหรับรุ่นย่อยโตโยต้าจัดมาให้เลือกครบตั้งแต่รุ่นใช้งานจริงจังอย่าง Workmate รุ่นสมดุลอย่าง SR5 ไปจนถึงรุ่นท็อปสุด Hilux GR Sport ที่มาพร้อมช่วงล่างแบบสปอร์ตดีไซน์สีดำรอบคันและตรา GR สุดพิเศษที่ดูเท่มาก ในส่วนของราคา Toyota Hilux 2026 จะเริ่มต้นที่ประมาณ 30,000 ดอลลาร์สหรัฐและรุ่นท็อปสุดอาจสูงถึง 50,000 ดอลลาร์ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับอุปกรณ์และตลาดแต่ละประเทศ แล้วสรุปคืออะไร Toyota Hilux 2026 ยังคงเป็นกระบะที่แข็งแกร่งและเชื่อถือได้ที่สุดในโลก พร้อมพลังที่มากขึ้นความสบายที่เหนือกว่าและเทคโนโลยีที่ชาญฉลาดกว่าเดิม ไม่ว่าคุณจะมองหารถคู่ใจสำหรับงานหนักหรือเพื่อนร่วมทางในทุกการผจญภัย Hilux รุ่นใหม่นี้คือคำตอบเดียวที่ครบทุกอย่าง และอย่าลืมครับถ้าคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่ๆที่น่าตื่นเต้นอีกมากมาย